<laughs> ซ้อมก่อน ปึ๊บ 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 กี่นาทีละ ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าออกให้กับน้องนะครับ ก็ เหวี่ยงขึ้นมาสวิงขึ้นมาจนสุดนะเสร็จแล้วก็เลื่อนไปทางขวา แล้วก็เปิดออกมา แห้ง นะฮะ ส่วนถาดอันนี้ก็สามารถที่จะนำไป เทหรือล้างทำความสะอาดได้ เป็นถาดรองอึฉี่นะครับ สิ่งปฏิกูลต่างๆที่น้องเขา แล้วก็ ถ้าต้องยกนะครับ ยกคนเดียวก็จะยกได้ประมาณนี้ น่าจะใส่ได้อยู่เนาะมา ใส่แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกนะฮะโอ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและ108shareนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกรงสุนัข ขนาดเดี๋ยวนะ อ่านก่อน อ่ะเข้ามาถ่ายได้เลยครับ กรงสุนัขไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่2นะ พับได้นะครับ จากร้าน นี้ อะไรก็ไม่รู้อะ <laughs> เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับอ่ะก็ระหว่างที่แกะกล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องซื้อมานะ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้ถูกเลยนะครับ เกือบจะ800 บาท <laughs> ก็สืบเนื่องจาก คลิปก่อนหน้านะครับ ที่เราไปฉีดยาคุมให้หมาใช่ไหมแล้วเราก็พูดเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้ามีความพร้อมหมายถึงว่าพร้อมที่จะพาน้องไปทำหมัน ก็ให้พาน้องไปทำหมันนะครับ ซึ่งตอนนี้เราพร้อมแล้ว แต่คราวนี้ความพร้อมที่ว่าเนี่ยก็คือพร้อมเรื่องเงินนะฮะแต่ว่ามันก็จะต้องมีพร้อมเรื่องอุปกรณ์ด้วยนะครับ เพราะว่าก่อนที่จะนำไปทำหมันได้เนี่ยจะต้องมีการทำหมันมันจะต้องวางยาสลบนะครับ แล้วคราวนี้ เราก็จะต้องให้น้องอดอาหารนะครับ เพราะว่าถ้าไม่อดอาหารแล้วไปดมหรือไปฉีดยาสลบนะครับ อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือเขาจะสำลัก อาหารน่ะที่เพิ่งกินเข้าไปอ่ะมันจะมาอุดกั้น หลอดทางเดินหายใจได้นะครับทำให้น้องตายได้เลยนะฮะ แล้วคราวนี้เราจะทำยังไงล่ะไม่ให้มันไปกินอาหารนะครับก็น่าจะต้องนำมาไว้ที่บ้านของเราก่อนนะครับซึ่งบ้านของเราเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันอยู่ว่ามีเจ้าถิ่นอยู่2ตัวที่โหดมากนะครับดังนั้นเนี่ยมันตายแน่ๆนะก็เลยจะเอามาใส่กรงเอาไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันได้รับอันตรายจากหมาเจ้าถิ่น ของเราที่บ้านของเรานะครับ1เนาะ2ก็คือเพื่อให้แน่ใจว่าน้องจะไม่ไปแอบกินอะไรแน่ๆนะครับ แล้วนอกจากนั้นหลังจากที่ ผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับผ่าตัดทำหมันหมาตัวเมียเนี่ยเป็นผ่าตัดใหญ่ผ่าช่องท้องหน้าท้องนะครับ ก็จะต้องมีการพักฟื้นอีกนะครับซึ่งการพักฟื้นเนี่ยเราก็คงนำน้องมาพักฟื้นที่บ้านของเราเช่นเดียวกันนะครับก็จะถ้าไม่มีการป้องกันการดูแล หลังทำหัตถการที่ดีนะครับก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายถึงชีวิตยิ่งมีแผลใหญ่อยู่ด้วยอะไรประมาณนั้นนะครับอ่ะกรงก็ขนาดประมาณนี้ตอนที่พับอยู่นะครับซึ่งเราดูคลิป สั้นๆที่ทางร้านเขารีวิวมาแล้วนะฮะก็พับได้ง่ายเนาะแล้วก็ขนาดก็น่าจะพอดีน้องหมามันตัวประมาณนี้เนาะ ตัวสีขาวตัวลูกอะ่ะตัวแม่ทำไม่ได้แล้วตัวแม่ ไปแอบท้องมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ได้ข่าวว่าเพิ่งจะคลอดไปอ่ะตรงนี้เขาจะมีโน้ตเล็กๆมานะครับบอกว่าถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าแจ้งผมทางแชทได้เลยนะครับผมยินดีแก้ ทุกปัญหาครับร้านผมเป็นร้านค้าแนะนำ พี่ช่วยกด5ดาวให้ผมด้วยขอบพระคุณครับ แชทใน Shopee มีให้ใช้นะครับ <laughs> ดังนั้นคนที่ซื้อของจากร้านใน Shopee ก็ให้ไปทักแชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนั่นนี่โน่นรวมทั้งการเคลมและปัญหาต่างๆกับทางร้านได้เลยนะครับถ้าใช้ Shopee เป็นเดี๋ยวจะทำคลิปสอนเอาไว้อีกแยกเอาไว้อีกต่างหากเพราะว่าที่ผ่านมาก็คือโทรมาถามแต่นี่ <laughs> คือไม่ได้ขี้เกียจตอบนะแต่ไม่รู้นะฮะ อ่ะโอเค แกะดูอีกชั้นหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นชั้นสุดท้ายละเป็น ชั้นของพลาสติกธรรมดาตอนส่งเนี่ยเขาจะมีข้อความบอกว่า ให้วางตั้ง ด้านนี้เท่านั้นนะครับซึ่งก็คือด้านนี้แหละนะซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงต้องแบบเข้มงวดขนาดนั้นนะครับเป็นบอก เน้นย้ำกับบริการขนส่งอะไรเงี้ย โอ้แกะยากเลย ถามว่าราคา800 บาทแพงไหมถ้าเทียบกับซื้อที่คลินิก ไม่แพงนะครับ ซื้อที่คลินิกคือเป็นพันนะแล้วก็เราก็คง ปีหน้าก็คงต้องพาตัวแม่ไปทำอีกอะไรเงี้ยก็คงได้ใช้หลายงานอยู่นะครับรวมทั้งเรามีกระต่ายเนาะเรากระต่ายก็อาจจะมีแบบตัวเล็กๆน้อยๆออกมาอะไรเงี้ย แรกๆก็อาจจะต้องนำน้องๆตัวเล็กๆมาอนุบาลในกรงเล็กกรงแยกก่อนนะครับเพราะว่ามีพ่อแม่กระต่ายบางตัวแดกลูกตัวเองนะครับ <laughs> อ่ะแล้วทำไงต่อวะไม่มีคู่มืออะไรเลยอ่ะจริงๆคู่มือเขามีใน อันนี้น่าจะเป็นประตูมั้ง หรือเปล่าไม่รู้ ใช่เป็นไม่รู้ว่ะเดี๋ยวนะคือมันทำง่ายมากนะครับแต่ว่าถ้าเรายังไม่รู้ก็คือจะไม่รู้อ่ะ น่าจะอันนี้ปะ แล้วก็ ไว้อันนี้นี่คือแนวนี้นี่คือแนวของการใช้งานจริงๆนะครับ แล้วเราก็จะกางอันนี้ขึ้นไป ดันไป ให้สุดแล้วมันก็จะล็อกของมันเอง แล้วฝั่งนี้ก็เช่นกันก็กางมาให้สุดแล้วมันก็จะล็อก คือมันก็ไม่ได้ล็อกอะไรแน่นหนาขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่สัตว์ที่อยู่เนี่ยเสร็จละ <laughs> ด้วยความที่สัตว์ที่อยู่ข้างในน่ะเขาจะ เวลาเขาจะพยายามหนีเขาจะดันอย่างเดียวนะฮะซึ่งการดันอย่างเดียวมันจะเป็นแบบนี้มันก็จะไม่ออกนะฮะแต่จริงๆถ้าเกิดว่าเราผลักจากข้างนอกเนี่ยมันจะออกแบบ เดี๋ยวหมุนมาให้ดูด้านนี้ เดี๋ยวค่อยดูประตู มันจะออกง่ายมาก <laughs> ของใหม่มันปิดอยู่ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับข้างล่างจะมีถาดรองอึรองฉี่ต่างๆนะ แล้วก็ นี่ แล้วก็ ยังไงวะ อีกอันนึงนี่ยังไงวะ พับมาอย่างนี้เหรออ่ะใช่ นี่นะครับเอาใหม่นะ <laughs> ซ้อมก่อน ปึ๊บ อย่างโน้นก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ กี่นาทีละ โอเค ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าออกให้กับน้องนะครับก็ เหวี่ยงขึ้นมาสวิงขึ้นมาจนสุดนะเสร็จแล้วก็เลื่อนไปทางขวา แล้วก็เปิดออกมา แทง นะฮะ ส่วนถาดอันนี้ก็สามารถที่จะนำไป เทหรือล้างทำความสะอาดได้เป็นถาดรองอึฉี่นะครับสิ่ง ปฏิกูลต่างๆที่น้องขับออกมานะฮะ แล้วก็ ถ้าต้องยกนะครับ ยกคนเดียวก็จะยกได้ประมาณนี้ น่าจะใส่ได้อยู่เนาะมา ใส่แป๊บเดียวไม่เป็นไรหรอกนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการ รีวิวกรงสัตว์นะครับจากร้าน เนี้ย <laughs> จำชื่อร้านไม่ได้นะแค่เอาลิงก์มาทำ affiliate ให้เนี่ยก็เป็นเราก็ถือว่าเราทำดีกับเขามากแล้วไม่ต้องให้พูดชื่อร้านหรอกถ้าอยากให้พูดชื่อร้าน DM มานะครับร้านเจ้าของร้าน <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์แค่ Subscribe ไปพบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ